ท่านผู้ฟังครับกองกำลังยูเครนของหน่วยผีไพมารีเนี่ยนะครับยังคงทำลายล้างทรัพย์สินทางทหารของรัสเซียในไครเมียนะครับที่ถูกรัสเซียยึดครองอย่างย่อยยับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเครื่องบิน AN-26 ของรัสเซีย2ลำที่จอดอยู่ในสนามบินคาซ่าเนี่ยครับมันถูกโจมตีอีกครั้ง นอกจากนี้เรดาร์ชายฝั่ง MR10M1 หรือว่า MIS M1 นี่เลยครับก็ถูกโจมตีเช่นกัน การสูญเสียทรัพย์สินโดยเฉพาะพวกเรดาร์ระบบป้องกันเป็นจำนวนมาก ในพื้นที่คาบสมุทรแห่งนี้นี่แหละครับมันทำให้การป้องกันไครเมียตอนนี้ดูเหมือนว่าประสิทธิภาพมันลดลงอย่างมากไครเมียตอนนี้มันกลายเป็นตำบลกระสุนตกเลยแหละครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปทำลายเครื่องบินขนส่ง Mi-8 2 ลำรวมถึงเครื่องบินลาดตระเวน BE-12 นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องบินหนักสัญลักษณ์ของทางฝั่งการยึดครองของรัสเซียสถานการณ์แคว้นไครเมียตอนนี้ถูกโจมตีอย่างหนักระบบป้องกันอะไรต่างๆก็เอาตัวไม่รอดแม้แต่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกัน